กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีดินแดนมหัศจรรย์ อยู่ในโลกใบนี้ เฮ้ แม่สาวน้อย เธอชื่ออะไรอะ หวัดดี ฉันคือเจ้าหญิงผมส้ม แล้วเธอล่ะ เธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันได้หลงเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ เขาเรียกว่าดินแดนอะไรหรือ ที่นี่ก็คือดินแดนมหัศจรรย์ยังไงล่ะ มันเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วย ต้นไม้นานาพันธุ์ แล้วก็มีดอกไม้ที่สวยงาม เฮ้ยหวัดดี แม่สาวน้อย หวัดดี ฉันคือเจ้าหญิงสีม่วง โอ้ เธอคือเจ้าหญิงสีม่วงอย่างนั้นหรือ ใช่แล้ว เธอช่างสดใสและก็สวยงาม สมกับชื่อเธอจริงๆ แน่นอน ฉันเป็นของขวัญ ฉันเป็นของขวัญที่ถูกส่งมาในปี 2020 เธอเป็นของขวัญเหรอ ใครที่ส่งเธอมา เธอคือนางฟ้า นางฟ้าหนิงอินนอร์เวย์ ส่งฉันมาให้เป็นของขวัญวันเกิด แก่แม่ใหญ่รี โอ้ นางฟ้าหนิงอินนอร์เวย์หรอกหรือที่ส่งเธอมา ใช่แล้ว ฉันเป็นเจ้าหญิงสีม่วงที่สวยที่สุด และก็โดดเด่นที่สุดในดินแดนแห่งนี้ จนกระทั่งวันนี้ฉันก็ยังสดใส และก็โดดเด่นอยู่ เธอดูฉันสิ ฉันช่างสวยงาม และก็สดชื่น เธอดูผิวพรรณของฉันสิ สดใสสีม่วง ใช่ เธอช่างสดใสและก็สวยงามจริงๆ ดูผิวพรรณเธอ ผิวพรรณของเธอก็ช่างสดสวยจริงๆ ฉันหลงไหลในตัวเธอจริงๆ ฉันรักเธอแล้วล่ะสิ เจ้าหญิงสีม่วง ขอบคุณที่ชอบฉันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?